นำเรือออกไป แล้วก็เดินทางไปใกล้สุดก็คือกัมพูชาในวันที่ 12 มิถุนาย
รอักเสบค่ะ ทีเนี้ยก็กลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งไปบอกอาการ ลูกอักเสบนะคะ